<laughs> เข้าใจได้ค่ะ <laughs> ช่วงนี้เขา top form จริงๆ เพราะว่าเขากำลังถ่ายเรื่องหนึ่งที่แบบต้องการใช้ร่างกายเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่านี่จะเป็นโอกาสที่ดีที่ คนที่ไม่ได้ตัวเล็กอย่างย่าจะขึ้นไปอยู่บนไหล่เขาได้ ได้แค่รอบเดียวนะ หลังจากนั้นบอกว่าปวดหลังแล้ว เจ็บซี่โครงนิดนึงค่ะ ตอนแรกคิดว่าแบบพี่แบร์จะยกไม่ไหว เพราะว่า ย่าไม่ได้ตัวเล็ก แล้วก็แบบน่าจะหนักพอสมควรค่ะ แต่ว่าก็ทำได้มีคลิปหนึ่งค่ะ
ตอน
แต่ยังไม่ได้ลง น่ารักพอๆกัน
เอออะ
ไม่นุ่มค่ะ มีแต่กล้ามปักๆทั้งนั้นเลย
เราชอบไหมกล้ามเยอะ
ชอบ พี่แบร์มี 8 แพ็คค่ะ เขามี 8 อันไม่ใช่แค่ 6
ๆเราเคยไปนับหรอคะว่าแปด
yeah นับอย่างนี้เลย
อยากนับบ้าง
ก็คือขิงอันนี้ขิงแหละ
<laughs> ค่ะ
ญาญ่าหลายคนก็เข้าไปแซวบอกว่าอ้าวแล้วคนโสดจะออกกำลังกายกันยังไงล่ะคะแบบ
อ๋อ เข้ายิมค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวนะ
คือปัดไปเลย
คนโสดออกกำลังกายยังไง
คนโสดเข้ายิมค่ะ เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ไปเปิดหูเปิดตาให้กับคนที่ไปยิมด้วยกัน